สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ผม Rtee channel ได้เมนูนี้ครับพี่น้องตำตีนไก่ครับพี่น้อง เนี่ย ตีนไก่ครับ ตำตีนไก่ไปเปื่อยครับมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับกินกับผักนี่ครับมะระขี้นกผักแอนกาดขาวพี่น้องแล้วก็นี่ครับผักกาดกรอบโหระพาบักแตงบักทั่วครับพี่น้อง มาครับบ่เว้าหลายใส่กันแซ่บๆเลยครับ เมนูตำๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตำเป็นตีนเด้อบ่แม่นเล็บมือนางพี่น้อง เป็นตีนครับ อยากได้อัน ตีนใหญ่ๆคือบ้านเฮานะพี่น้อง คือสิแซ่บครับผม อยู่เกาหลีหาซื้อเบิ่งแล้วครับบ่มีครับหาเลาะซื้อเบิ่งละ มะระขี้นกอยากแก่แล้วพี่น้อง ในแข็งแล้ว แซ่บพี่น้องตำแซ่บมื้อนี้ นัวพี่น้อง ทำปลาแดกนัวดีขนาด นัวๆเลยครับผม โอ้ย สงสัยไก่บ่ตายพี่น้อง ดีดเด่นได้พร้อมครับ เนี่ยพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้อง น้ำปลาร้าเผ็ดๆนัวๆครับกินกับไส้กับ ตีนไก่ต้มไปเปื่อย เข้ากันดีแท้พี่น้อง สะใจดีนะพี่น้อง โอ้เผ็ดพี่น้อง